สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ ล่าท้ายุ้ย วันนี้เราจะปฏิบัติการเซอร์ไพรส์วันเกิดยุ้ยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ยังไม่มากำลังมาเตรียมแผนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
เขามีอะไรจะบอก
บอกอะไร
มีสองอัน เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีสองปอนด์
เอาเหรอ
เออ ก็เลยซื้อมาสองอัน
เอาเอาไงก็ดี อ่ะมีอะไรจะพูด มีอะไรจะพูดไหมสำหรับแผนการครั้งนี้เอา
อ่ะ กูพูดแล้ว
เออเออเปิดพูดดิ
มีแผนด้วยเหรอ แผนอะไร
ไม่รู้
เอ๊ะใส่หมวกกันน็อกตอน
ยุ้ยเห็นเค้กแล้ว
เอาเหรอ
ไม่รู้ถือผ่านหน้ามาไม่รู้มันเห็นไหม
มันจะคิดว่ามันเกิดมาไหมล่ะ
เดือนนึงแล้วมั้ง
ทางเดือนนึงอ่ะ
เออเอานี่ไง
เย็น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 
นี่ไง
นี่อยู่ถ่ายฉันเลยนะ
โอ้ย
วิดีโอใช่ไหม
วิดีโอ
หน้าฉันแว่มากเลยวันนี้นี่
เขาเขาจะไม่แฮปยุ้ยกัน
ไม่แฮปยุ้ย
นั่นมันช่วงสอบ
ยุ้ยเกิด
งานพอดี
เอาไม่พูดเลยเหรอไม่ได้หาคำหนึ่งกันนี่
ไม่ถ่ายวิดีโอทำไม
พ่อบอกว่า เดี๋ยวนำเสนอเสร็จ เดี๋ยวเขาจัดการ
เออ
เพื่อนๆวันศุกร์หน้าเราเสนอพร้อมจะเศร้ากับโอเกนะคะ
โอเค
จะไปให้เซ็นนะครับ
เอาเดี๋ยว
สุกบ่าย
เศร้ากับโปเก
สุกบ่ายแกยังไม่ครบอีกเดี๋ยวเพื่อนบอกเดี๋ยวนะมันต้องเป็นเดี๋ยวเสนอจบแล้ว
เสนอจบ
เนี่ยจะพูดกับยุ้ยไหม
ยังไม่
หนาวสุด
เอาอันนี้คือพูดกับยุ้ยเหรอ มึงชอบยุ้ยไหม
ยุ้ยมากับแมทเอ้ยยุ้ยมากับโอปอได้เดี๋ยวรอถ่ายรอถ่าย
อะไร
เออ
เดี๋ยวนี้กล้องใคร
กล้องมึง มีอะไรจะพูดกับยุ้ยไหม มีอะไรจะพูดกับกับยุ้ยไหมในความผิดที่เรายังไม่ได้แฮปยุ้ยเป็นเดือน
เย่
อ่ะดีใจเหรอ
ดีใจ
มึงไม่ต้องจัดหรอกบาส
อุ้ย แป๊บนึงจัดผมแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วค่อยบอกแล้วค่อยบอก
ถอนเลยเลยถอนเลยถอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลงพี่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 
เฮ้ยลูกพี่ใครกูลูกน้องมึง
ลงพี่ไม่ใช่ลงพี่
เฮ้ยมีแว่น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 
แว่นคืออะไร
ใคร
แว่นอยู่ข้างใน
สองคนไหนยุ้ยกับโอปอเหรอ
รอนะรอเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวจะมีคู่ขวัญจะขี่รถมาด้วยกัน
ผู้ขวัญ
ขวัญผวา
ขวัญผวา
ขวัญกระเจิง
ไม่มาถึงเราถามโอปอโอปอใครซ้อนท้ายรถแกอะอะไรอย่างงี้นะถ้าโอปอมา
โอปอมันไม่มีผีหรือเปล่า ผีซ้อนท้ายมา
มันใส่กางเกงชมพูมาเขาเลยบอกว่าเฉียง
อยู่นี่เหรอ แกมันชอบแมวเหรอเนี่ยจะกินเหรอ แกมันควรแกจะกินมันใช่ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีมันรถเถอะ
ผู้ขวัญแห่งปีเดินทางมาถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยุ้ยสัมภาษณ์หน่อยเป็นแฟนกับโอปอรู้สึกไง
ไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นแฟนกับบู
เป็นแฟนกับบูมเหรอ คุยกับบูมว่ายังไงนะ
เดี๋ยวเราจะแต่งงานกันตอนโต
ตอนโตนี่กี่ปี
เท่าไหร่นะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไม่แน่ใจ
เอาเหรอทำไมถึงไม่แน่ใจบูมบูมมีสิทธิ์เบี้ยวด้วยนะ
ไม่เป็นไรคิดว่าหาคนอื่นได้
อ๋อ
โอ้ยเน็ตกากว่าถ้า
เน็ตค่อนข้างจะกาก
ถ้าถ้าไอ้ไม่ได้จุดโทษเนี่ยกูว่าไม่
เหลือใครอ่ะครบยังไปไหว้ไหมยุ้ยเหลือใครอยู่คณะ
ในเกรโด
เฮ้ยไม่กล้าหรอก
โอ๊ยยังไม่ได้โกงคนจะจะเละ
จำจำจำมันจำ
ชอบแกล้งเพื่อนที่ใส่ไม่ดี
เป็นผู้หญิงรักสัตว์เถอะ
เนื่องจากเนื่องจากแมวจะกินเค้กเก็บต้องเอาไปด้วย
โอ้ยมันไม่ไป
แกอุ้มมันไปเลย
เอามันไปด้วย
โอ้ยมันจะขวัญฉันจะตบหน้ามันนะ
เดี๋ยวจะจะตบแมวนะ ป้าป้าเดินมา
เร็ว
แมวมันจะของนี่จะปวนด้วย
เออมา
นี่
กลัวโอฟองเลยเวน
นั่นแหละเมื่อจะไปอยู่กับยุ้ยเรากำลังเดินไปไหว้เจ้าพ่อมอกัน
คิดว่าคนที่มาจะผ่านทุกคน
สาธุ
อวยพรให้ตัวเอง
อวยอวยพรให้อวยพรให้ตัวเอง
วันนี้มีบอล
เออที่ไหน
อันนี้คืออดีตคู่รักในตำนาน
อย่าว่าอดีตเลย
เออปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็
มีแต่เหรียญก็มีเหรียญไหม
มี
วางแผนว่าจะแต่งงานกันตอนไหน
แก่กายเมื่อไหร่ก็ตอนนั้นแหละ
เอาไม่กลัวบูมเสียใจเหรอ
บอกบูมว่าถ้าถึงตอนนั้นแล้วไม่มีใคร
อ๋อโอเค
เอาบูมก่อนไหม
ไปไปไป
อยู่โน่นนะ
เออมันมีอะไรอยู่ในตะเกียง
กระทายหมื่นๆแล้วอ้าว
ว่าอยู่
ฉันก็จะจุดไอ้นี่ข้างซ้ายวะไม่ถนัดอ่ะพอมาจุดนี้เขาได้สิ
จุดใจไหมจุดได้
เรียบร้อย
อืม ขอให้ทุกคนสอบผ่าน
ไม่เคยทำแบบนี้เลยเนาะ
ทำไมเจมถึงต้องรักแมวขนาดนี้ เอาไปแล้วไปแล้ว
น่านเฟิร์น มันหิวแล้วน่ะ
เจมจะมาไหมเจม
ลูก
มกมึงเนี่ยเหรอ
โอเคแล้วเนี่ยทำไมน่ากินจัง
รักเนย
ถ้ายุ้ยจะไม่เห็นเหรอ
เออเห็นอยู่
เห็นแบบเห็นคน ยืนที่เฉยดีวะพอมันก็ถือว่าเห็น ฟังรถมีรถ รถอยู่คันนั้น
มานี่เดี๋ยวมาน้องดำ มานี่ มานี่กระโดดขึ้นมานี่มา มันอยากกินของกินอยากไปกินของกินขึ้นมาเร็วๆขึ้นมา
อ๋อมันหมดแล้ว
หมดทำไม เมื่อกี้มันกระโดดขึ้นมาถึงบ่าฉันเลยนะ
มันมีเจ้าของนะมีปลอกคอด้วย
มีเจ้าของโรงแรมแถวนี้แหละ น่ารักไหม
เป็นดูเป็นผู้หญิงรักสัตว์
ใช่เป็นผู้หญิงรักสัตว์
เป็นผู้หญิงอ่อนโอนอ่อนโยน
ห้ามเขาไปยุ่งกับเขาเข้าใจไหม โอ้ย อะไรกันนะเป็นกับแมว
แต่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  แต่แต่แต่
โอ้เหมือนรองเท้านี้เลย แม่
เนี่ยแต่รองเท้า
รองเท้าเขาหลงมาก
ยุ้ย
เฮ้ยกลัว โอ้ย
อ้าวนี่มันจะโดนรถชนมันเข้าไปกับ
นี่จะกลัวทำไม
กลัวแมว กลัวตัวมีขนตัวเลย
มันฝนตกอ่ะ ไปแล้วเฟิร์นไปแล้วไปไหน
กูของเลยแกเอาอะไร
มันจะกระโดดขึ้นไป
เนี่ยไปอีกแล้ว มันอยากกินมันหิว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เร็วขึ้นไปแล้ว
Happy birthday to
เราอยากมีส่วนร่วมมาสิ
จับแมวไว้
ก่อน
ไอ้ฉัน
ไปสอบได้
ขอให้สวยวันสวยคืนเป็นผู้เป็นคน
ขอให้บอกฝรั่งไวๆนะคะ
อะไรนะเอาเย็นนึง
มีพนักงาน
เย้
อาจจะช้านิดนึง
จนว่ากูลืมไปแล้ว
ไม่ลืม คิดอยู่ว่าจะวันไหน
บ้านบอกช้าแต่ชั่ว เออแต่ชัวร์เลย
ทุกคนส่องไฟใส่หน้ายุ้ยหน่อยหน้ายุ้ยมืด
เยี่ยมสวย
ที่ไหนนี่ไงไฟของหน้าอยู่
ๆทีนี้แหละ
นี่ไงไฟของหน้าอยู่ไฟของหน้า
กินหลายวันเลยแหละ
ทีนี้แหละ
หรอ หลายวันเลยแหละ
ก็ดีแล้ว
พอดีเลย
ถ้าเรียงมาอย่างนี้เป็นจะเป็นยุ้ยอันนี้เป็นยุ
เขาชอบอัน
ยุ
มันเป็น Y U I อ่ะต้องอ่านให้ดี
แกเรียงถูกหรือเปล่าเนี่ยเฟิร์น
วายูไอยูคืออะไรผมบอกว่าคราวหน้าเอามาม่าไปมันเกิด มาม่าสักมาม่าเนี่ย
ไม่ซื้อซื้อกล่องไอ้มาม่าไอ้ถุงห้าสิบห้าให้มันปักเทียนใส่
กูจะดีใจมากเลย
เรากินกันเถอะ
กินไหนเลยเหรอ
กินไหน
ต่อไปลงหายคณะ
เปิดท้ายรถพระเจ้าเลยเนาะ
กลัวแมวจะโดดใส่ไม่ใช่เลย
รู้สึกไงที่ขายมาเดือนหนึ่งแล้วเพิ่งได้เค้ก
เฉย
รู้สึกว่ามึงมึงลืมนี่นะมึงลืมกูแล้ว
ๆรู้สึกแอบน้อยใจว่าทำไมเพื่อนไม่มาแฮมสักทีอุตส่าห์เก็บห้องวันนั้น
ร้อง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 ไห้ไหม
ไม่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 เฉย
เก็บห้องให้เพื่อนมาแฮปใช่ไหม
ๆใช่เพราะปกติห้องนี้เรียราดมากกางเกงลงกางเกงในนี่อยู่กระจายทุก
ปกติ
ดีแล้วที่เก็บ
แกต้องพิเศษกับเพื่อนไง ตอนนั้นก็ถล่มหอแปดหลังแกจำได้
อย่าบอกกันว่าไงยุ้ย
พูดมาว่าเลย
ไม่ได้
ทำไมถึงมีสองปอนด์
นั่งสูงพี่ไม่ได้
อันนี้คือคำถามนะ
ว่าจะซื้อสองปอนด์
พนมมือ
เออว่าจะสองปอนด์
เอาว่าจะซื้อสองปอนด์แต่มันไม่มีสองปอนด์ก็เลยซื้อหนึ่งปอนด์คูณสอง
เฮ้ย
เอาอมดูด
ไม่
ต้อง
เอาเร็วๆ
ต้องให้พระ
ไม่กิน
เร็วๆ
ต้องให้พระฉันก่อนนะเนี่ย
ไม่เอาไม่กิน
อันนี้วิการโภชนาเนี่ย
มันเลยเพลงแล้วเออผมไม่ถือ